Top 5 Review ขอเสนอ 5 อันดับนักมวยปล้ำที่ตดยังไม่ทันหายเหม็นก็กระเด็นลงจากเวที อันดับ 5 กิลเบิร์ก นักมวยปล้ำ copy character Made in China ที่ก๊อป character พี่ทองโลดซ่าอย่างโกเบิร์ก พี่แกเปิดตัวด้วยไฟเย็นและกลุ่มควันจากถังดับเพลิง โพสท่าปากเบี้ยวตาเหล่แลบลิ้นมาตลอดทาง จนกระทั่งไปถึงเวที พี่แกก็เอาขาพาดเชือกโพสท่าเล่นกับคนดู แล้วซูเปอร์สตาร์เรท R อย่างเอจก็เดินเข้ามาช้อนขาพี่แกให้ตกลงไปจากเวที ถือว่าเป็น moment ที่สร้างความหัวเราะได้อย่างดีเยี่ยมกันเลยทีเดียว อันดับ 4 The Miz นักมวยปล้ำผู้มากประสบการณ์ที่อยู่ WWE มาหลายปี ถึงแม้พี่แกจะมีช่วงเวลาดีๆมากมาย แต่ก็เถียงไม่ได้ว่าแกมีเวลาที่ตกต่ำอยู่เหมือนกัน ใน Royal Rumble ปี 2017 พี่แกเปิดตัวออกมาด้วยไฟแรงแดงเต็มร้อย แต่ก็โดนเก๊ค่าที่จับโยนออกไป ในเวลาเพียง 7 วินาทีเท่านั้น ดับฝันการเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ออกไปในพริบตา อันดับ 3 ไททัสโอนิล นักมวยปล้ำผู้สร้างชื่อจาก Royal Rumble ปี 2018 พี่แกเดินมาแล้วก็สะดุดลงไปใต้เวที สไลเดอร์ลงไปอย่างสวยงาม ทำให้คนทั่วโลกพูดถึงแกในช่วงเวลานั้น แต่ย้อนกลับไปใน Royal Rumble ปี 2015 พี่แกเปิดตัวออกมาอย่างสวยงามเดินออกมาอย่างเท่ แต่โดนโรมันเรนและดีนแอมโบส clothesline ร่วงลงไปใน 4 วินาที ถึงแม้พี่แกจะร่วงลงไปเร็วขนาดนี้ แต่วินแบ็กแมนก็ยังไม่พอใจ เพราะอยากให้ไททัสโอนิลนั้นเป็นเจ้าของเพียง 1 วินาทีเท่านั้น อันดับ 2 เชมัส นักมวยปล้ำผิวขาวผมเกือบจะยาวคนนี้ พี่แกเปิดตัวมาใน Royal Rumble ปี 2018 เดินออกมาอย่างเท่และเห็นฮีสเลเตอร์นอนอยู่ที่พื้น พี่แกก็เลยรู้สึกว่าแม่งขัดใจยังไงก็ไม่รู้ เหวี่ยงฮีสเลเตอร์ขึ้นไปบนเวที หวังว่าจะจัดการเจ้าตัวน้อยให้นอนแด่ดิ้น แต่พี่แกสไลด์ขึ้นไปและโดนฮีสเลเตอร์ อันดับ 1 ซานติโน มาเรล่า นักมวยปล้ำที่มอบเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ WWE มาหลายปี พี่แกมี character มากมายจนจดจำแทบจะไม่ได้ ใน Royal Rumble ปี 2009 พี่แกวิ่งเข้ามาร่วม Royal Rumble อย่างรวดเร็ว sliding ขึ้นมาแล้วโดนเคน clothesline ลงไป ด้วยเวลาเพียง 1 วินาทีเท่านั้น ถึงแม้พี่แกจะบอกว่าตัวเองยังไม่พร้อม แต่ทุกอย่างก็ถูก record เอาไว้แล้วทำให้แกเป็นผู้ที่ครองสถิติการตกเวทีเร็วที่สุด ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีใครสามารถทำลายสถิตินี้ได้ ก็จบไปแล้วกับ 5 อันดับนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอให้กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดอะไรเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ